สบายดีเนาะสำหรับคลิปนี้ท้าพเจ้าสิม,มาแนะนําวิธีก,กาใส่สัญ,ญลักษณ์หรือว่าใส่เครื่องหมายให้กับเอกสารเบิร์นะแบบนี้ที่บ่าเฮามักจะเห็นกันที่บ่าค่อนข้างใส่หลายเนาะตรงนี้อ่าตัวนี้จะเป็นตัวอย่างนะก็คือมีหลายคนถามมาเนาว่าอ่าเฮ็ดคลิปแนะนําการใส่เครื่องหมายติ๊การใส่เครื่องหมายอ่าต่างๆให้กับเอกสารเบิร์แน่เนาะ โอเคก็เลยจะมาเหตุคิดแนะนํำเนาะคือว่าสำหรับคนที่ว่ากำลังเฮียนน้ำไส้เบิดไม่ไม่ก็อาจจะยังบอทันหู้สำหรับคนที่ว่าหูอยู่แล้วเนาะเปลี่ยนอยู่แล้วก็สามารถที่จะเบิงได้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างหรือว่าอาจจะมีขั้นตอนหรือว่าแตกต่างกันก็สามารถเอาไปปับไส้หรือว่าสามารถเอาไปนํำไส้เนาะโอเคเดี๋ยวเขามา ปฏิบัติไปน้ากันเลยว่ามันจะมีขั้นตอนใดๆเนาะโอเคหลังจากเขามีเอกสารเนะาะนะครับเราจะลบตรงน,นี้ไปก่อนหลังจากที่ว่าเขามีเอกสารเวริรของเขาเนาะประมาณนี้แนะล้วเขาต้องการสัญ,ญลักษณ์หรือว่าต้องการเครื่องหมายที่จะมาใส่ทั้งหน้าอคว,วามหรือว่าใส่ทั้งหลังโความทั้งสี่เนาะขั้นตอนก็นง่ายๆเนาะให้เขาเอาเม้าไปเลือกอยู่จุดเนาะ จุดใดจุดหนึ่งที่ว่าเ้าต้องการที่จะใส่สัญ,ญาลักษณ์หรือมาใส่เครื่องหมายตัวนั้นเนาะแล้วหลังจากนั้นได้เข้าไปที่ insert เนาะ insert แล้วเบิ้งขวาสุดเลยเนาะทางด้านเทิงขวาสุดมันจะมีกลุ่มของซ y m b o l ตัวนี้เนาะแล้วเ้าจะใส่ตัวนี้เนาะ symbol ตัวนี้ที่ว่ามันเป็นเครื่องหมายตัวแบบนี้ให้เขาคลิกได้ตัวสามเหลี่ยมน,นี้นะแล้วมันจะมีเครื่องหมายซ u n i ่ ique, จำนวนหนึ่งเนาะ ซึ่งเครื่องหมายตัวนี้เป็นเครื่องหมายที่ว่าเขาเคยเอื้อนมันมาใส่งานหรือที่ว่าเขาเคยอินเสิร์ตมันออกมาใส่เนาะตัวนี้มันจะมาโซ์อยู่นี่คันเขาต้องการเบิง่งเบิ่งจํานวนหลายให้เฮาคิกตัวนี้เนาะหม้อซิมโบลตัวนี้คลิกว้าหงหลังจากนั้นมันก็จะมีสัญ,ญลักษณ์หลายๆเนาะสำหรับของบางถฐานมันอาจจะอยู่ อยู่ตนอ normal t ตัวนี้ก็ได้เนาะแล้วมันจะมันจะอยู่มันจะมีหลายๆลยันให้เลือกเนาะตัวนี้เนาะมันจะมีหลายๆให้เลือกสามารถติ่เลือกเลือกเบอรงทีละอันได้เนาะแต่ว่าค่าตามค่าพระเจ้าได้ทดลองเบอรงแล้วเนาะตัวอื่นนี่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเครื่องหมายหรือว่าเป็นตัวเลขกับตัวหนังสือเนาะท่นเป็นสัญ,ญลักษณ์ที่ว่าค่อนข้างใส่ตลอดมันจะอยู่ในกลุ่ม ตัวดับบรรยูเนาะให้เขาเลือกตัวนี้หลังจากมาฮอดดับบรรยูแล้วมันจะเป็นวินดิ่งนะบม,มันใจข้าพเจ้าอ่านถือมาตอนนี้เนาะส่วนใหญ่จะใส่ตัวนี้คือกระโดดวินดิ่งนี่มันจะมีม,มันจะมีวินดิ่งหนึ่งวินดิ่งสองวินดิ่งสามก็สามารถไปไปปรั๊บใส่เบิร์เนาะมันจะมันคือกันแต่ว่าที่แน่ๆแล้วมันจะอยู่ตัววินดิ่งแล้วก็ลงท้ายด้วยตัวเอสตัวนี้เนาะมันจะมีเครื่องหมายหรือว่าสัญ,ญลักษณ์หลายๆให้เขาอยู่นี่ให้เขาเลือก สามารถเลือกเบมึงได้ว่าเข้ามักแบบไหนเนาะหลายเลยเข้ามักแบบไหนครัก็สามารถติ๊กสมมุติว่าเนาะข้าพเจ้ามักข้าพเจ้าอยากได้สัญลักษณ์ตัวนี้เนาะสัญลักษณ์ตัวนี้เขาต้องการสัญลักษณ์ตัวใดเขาค่อยติ๊กใช้สัญลักษณ์ตัวนั้นเนาะหลังจากนั้นมากดอินเสิร์ตอินเสิร์ตยูลุ่มนี่เนาะเขากดอินเสิร์ตปุ๊บเนาะมันจะลงมาอยู่ลุ่มนี้แล้วเนาะมันจะลงมาอยู่ลุ่มนี้แล้ว ถ้าเขาต้องการรูปแบบอื่นเขากดใส่แล้วก็กดอินเชอร์นะกรณีที่ว่าเขาเขาพอแล้วเนาะเขาก็สามารถกดกักระบาดออาไปหรือว่ากดโคดตัวนี้ก็ได้นะหลังจากนั้นแล้วกมันก็จะมีสัญลักษณ์มาอยู่บนเอกสารที่ว่าบอเขาเลือกอันสามารถเปลี่ยนสีได้เนาะสามารถเปลี่ยนสีได้ตัวนี้สามารถเปลี่ยนสีได้กรณีที่ว่าเขาต้องการหลายๆให้เขาก็สามารถเข้าไปเลือกเอาเนาะสำหรับ ข้าพเจ้าคือว่าอยู่ตัวนี้แหละเนาะตัวบิ n d i n นี่แหละคือว่าเป็นสัญ,ญลักษณ์ที่ว่าหลากหลายที่ว่าเขาค่อนข้างใช้ตัวอื่นแทนมันก็จะเป็นตัวเลขเป็นตัวหนังสีไปเนาะสําหรับสัญ,ญลักษณ์แล้วจะเป็นตัวนี้ถือว่าถือตัวนี้คือว่าเมาะลายเนาะตัวนี้คือว่าเมาะลายโอเคเนาะตัวนี้สําหรับวิธีการเอาสัญ,ญลักษณ์หรือว่าเอาเครื่องหมายมาใส่ในในเอกสารของเขาก็จะมีประมาณน,นี้เนาะอยู่ใน insert แล้วก็สีโบล bon, ตัวนี้เนาะแล้วอีกอีกตัวหนึ่งเนาะอีกตัวหนึ่งมันยูโฮมเนาะยูโฮมกรณีที่ว่าเขามีเอกสารเนาะเป็นเป็นหัวข้อหัวข้อบางครั้งเขาจะบใส่เป็นเลขหนึ่งเลขสองเขาจะใส่สัญลักษณ์เนาะมันจะอยู่ตัวนี้เนาะบูนเล็กเนาะบูนเล็กในกลุ่มตัวนี้เนะาะผ่านกลุ่มพารากราฟมันจะมีบูนเล็กตัวนี้คือตัวนี้กับเขาก็เป็นการใส่สัญลักษณ์ให้กับเอกสารเขาคือกัน กรณีที่ว่าเขาบริจาคได้เอกสารพวกนี้เขาบริจาคได้เครื่องหมายพวกนี้เนาะเขาจักได้เป็นผู้หรือว่าเป็นผู้ที่วันอื่นเป็นผู้อย่างต่างๆที่ว่าเขาไปโหลดได้อินเทอร์เน็ตมาเขาสามารถคลิกเข้าตัวเครื่องอเครื่องหมายสามเหลี่ยมตัวนี้เนาะแล้วให้เขาคลิกตัวนี้เนาะ define new boolean บนบัญชีเขาจะอ่านที่บ้าเนาะให้เขาคลิกไปวัดเองมันจะมี สามอันนี้ให้เลือกเนาะซิมโบลซิมโบลนก็เป็นตัวที่ว่าเขาเข้าไปเมื่อกี้เนาะเขาสามารถไปเลือกมาใส่ได้คันทักว่าเขาจะสังเกตเห็นเนาะว่าอยู่นี่มันจะมีบริหลายแต่ว่าตัวนี้มันขพาาเจ้าได้เพิ่มสัญ,ญลักษณ์ที่ว่าเป็นไอคอนที่ว่าข้าพเจ้าได้ไปโหลดในอินเ,นเทอร์เน็ตมามันก็เลยมีหลายเนาะโดยโดยทั่วไปแล้วคันเขา้าบอได้เลือกมากมันจะมีอยู่เข้าๆประมาณนี้เนาะประมาณนี้ประมาณเครื่องหมายจุดเครื่องหมายข้ามพวกนี้เนาะเครื่องหมายคีดคีดหน้าแต่ซี่มันจะมีแต่ถอนี้ ถ้าเขาต้องการให้มันมีหลายกว่านี้เขาสามารถคลิกเข้าไปตรงนี้เลยเนาะแล้วไปซิมโบลแล้วเขาก็ไปเลือกตัวนะวิงดิงเมื่อกี้ฮะตัววิงดิงเมื่อกี้ฮนแล้วก็เขาก็ติ๊กติ๊กออกมาใส่หรือเขาต้องการที่เป็นรูปภาพเนาะตัวนี้เนาะมันจะมีพิจเจอร์ตัวที่สองนี่พิจเจอร์ตัวนี้เขาสามารถเอารูปภาพมาแทนได้เนาะทดลองกดเข้าไปบุ๋งเนาะกดเข้าไปพิจเจอร์มันจะมันจะแหลนเข้าไปอันนั้ มคคอมพิวเตอร์ของเขาเนาะให้เฮาคลิกตัวนี้ฟอร์มไฟล์ตัวนี้เนาะตัวนี้เบาตัวนี้จะเป็นการไปซอกเอาไปไปเชิร์ชเอาหม่เนาะให้เฮาคลิกตัวฟอร์มไฟล์ตัวนี้เนาะตัวนี้ข้าพเจ้ามีไอคอนที่ว่าข้าพเจ้าทดลองโหลดมาเนาะเขาต้องการพูดเนาะพูดพูดเขาเองหรือว่าพูดคนอื่นเขาต้องการที่จะเอามาไซต์ก็ได้เช่นกันเนาะข้าพเจ้าจะลองเอาโทรศัพท์ตัวนี้เนาะหลังจากข้าพเจ้าเลือกแล้วแล้วกดอินเสิร์ตเนาะมันก็จะมายู่นี่เห็นว่ามันจะมีตัวอย่างยู่นี่ หลังจากนั้นแล้วเขาก็กดโอเคไอว่าโทรศั์มันก็จะมาอยู่นี่สามารถเพิ่มได้เนาะสามารถเพิ่มขนาดได้เพิ่มขนาดได้สามารถเพิ่มขนาดได้เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีนี่จะบ่ไ้เนาะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนสีที่ว่าตายโตจากเอาโหลดในอินเทอร์เน็ตมาว่าเอาเอาโหลดสีใดมามันก็จะเปลี่ยนสีนั่นเลยเนาะบกคือกับตัวนี้เนาะตัวนี้แท้มันจะสามารถเปลี่ยนสีได้ตัวนี้จะเปลี่ยนสีบวไรคือเอาโหลด มาจากอินเทอร์เน็ตเป็นสีอะไรมันก็จะเป็นสีนั้นเลยนะก็จะมีคร่ <ๆ S 2> าวๆประมาณ2บอลนี้เนาะที่ว่า,าสามารถใส่สัญ,ญลักษณ์เนาะสามารถใส่สัญ,ญลักษณ์ได้เขาจะไป Insert หรือว่าไป Symbol นี่ก็ได้หรือว่าเขาสิมาโฮมแล้วก็เข้าตัวบูเลตนี่ก็ได้มันก็จะมีนีหลายๆเขาสามารถเพิ่มเข้ามาหลายๆได้เนาะโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีการ ใส่สัญ,ญลักษณ์หรือว่าใส่เครื่องหมายต่างๆให้กับเอก,กสารอยู่ใน Word เนาะถ้าหากว่าท่านใดเนะาะมีคำถามหรือว่ามีข้อข้องใจัวใดๆก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เนาะอยู่ในไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า YouTube ก็ได้เนาะสำหรับผู้ใดที่ฮับชมอยู่ทาง TikTok เนาะถ้าหากว่าตัวใดนำบาทัานหรือว่ามันอยู่ใน TikTok มันอาจจะเบิ่งยากเนาะสามารถเข้าไป กดติดตามข้าพเจ้าอยู่ใน YouTube แล้วก็ไปเบิ่งคืนยอดหลังทาง YouTube น่าจะสะดวกสบายกว่าเบิ่งอยู่ใน TikTok นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเพลงเท่านี้ขอเข้บใจ